สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เจอกันกับคุณครูนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ by ครูกวางนะคะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับการหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักนะคะ เมื่อพร้อมแล้วมาดูกันเลยนะคะ ค่ะมาดูนะคะการเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะตัวตั้งดูข้อที่1นะคะตัวตั้งก็คือ 1,546 คูณด้วย2นะคะตัวตั้งก็คือ จำนวน4หลักนะคะ4หลักในที่นี้ก็คือ6ในหลักหน่วย4ในหลัก10นะคะแล้วก็5อยู่ในหลักร้อย1อยู่ในหลักพันนั่นเองนะคะแล้วก็คูณด้วย2ก็คือจำนวน1หลักนะคะคือตัวคูณ วิธีทำนะคะนักเรียนก็เขียนตัวตั้งมาก่อนเลย 1,546 นะคะเว้นระยะห่างพอประมาณหลังจากนั้นเขียนเครื่องหมายคูณคูณด้วย2นะคะ2คูณ6เวลาคูณคูณในหลักหน่วยก่อนแล้วก็ไปหลัก10แล้วก็ไปหลักร้อยแล้วก็ไปหลักพันนะคะ มาดูกันคูณในหลักหน่วยก่อนเลยนะคะ2คูณ6ได้12ใช่ไหมคะใส่2ทด1ในหลักถัดไปนะคะใส่หลักหน่วยเมื่อเพราะว่า2คูณ6ได้12มันเกิน9นะคะเกิน9ตั้งแต่10ขึ้นไปเราจะต้องมีการทดก็คือใส่2ทด1นะคะต่อไป2คูณ4ได้8บวกกับที่ทดด้วยก็เป็น9นะคะต่อไปเอา2คูณกับ5นะคะได้เท่ากับ10ใช่ไหมคะก็ต้องใส่0ทด1ในหลักถัดไปนะคะต่อไป2คูณ1ได้2แล้วก็รวมกับที่ทดด้วยนะคะก็จะเป็น3ฉะนั้นข้อนี้ตอบ3,062นั่นเองนะคะ92ไม่ใช่62 3,092นะคะตรงนี้ ตรงนี้92นะคะ92ไม่ใช่6นะคะ92ต่อไปมาดูข้อที่2นะคะ4คูณกับ 4,302 นะคะ จะเห็นว่าตัวตั้งตรงนี้มันคือ4ใช่ไหมคะตัวคูณคือ 4,302 แต่เวลาหาคำตอบเราจะเอาตัวที่มากตั้งนะคะคือ 4,302 เป็นตัวตั้งคูณกับ4นะคะตัวคูณเนาะ หลังจากนั้นก็เอา4คูณ2ก่อนเลยนะคะ4คูณ2ได้เท่าไหร่คะ8นะคะเมื่อ4คูณ2เสร็จก็เอา4มาคูณกับ0ได้0นะคะต่อไปก็4คูณ3ได้12ใช่ไหมคะเขียนให้แล้วเขาเขียนมาให้แล้วเนาะได้2ก็ต้องใส่2ทด1นะคะ ต่อไปก็นำ4คูณ4ค่ะ4คูณ4ได้16นะคะ16บวกกับที่ทด1ก็กลายเป็น17นั่นเองคำตอบคือ 17,208 นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่3ค่ะ 7,234 นะคะคูณกับ6 7,234 คูณ 6เขียนมาเลยตัวตั้งนะคะ เว้นระยะห่างของประมาณนะคะ คูณกับ 6 คือตัวคูณนะคะนำ6คูณ4นะคะนำ6คูณ4ได้เท่ากับ 24 ใช่ไหมคะ ก็ใส่ 4 ทด 2 ด้านบนนะคะ6คูณ3ได้ 18 ใช่ไหมคะ 18 บวกกับ 2 18 19 20 ใส่ 0 ทด 2 นะคะ ต่อไป 6คูณ2ได้ 12 นะคะ บวกกับที่ทดเป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 หลักถัดไปนั่นเองนะคะ ต่อไปนำ6คูณ7นะคะ 6 7 42 บวกกับที่ทดอีก 1 ก็เป็น 43 คือคำตอบ ฉะนั้น 43,404 นะคะ เวลาตอบ ต่อไปมาดูข้อที่ 4 นะคะนำ8 7คูณอยู่กับ 8,093 นำ 8,093 เป็นตัวตั้งและเครื่องหมายคูณคูณด้วย 7 นะคะ 7 3 21 ใช่ไหมคะ ใส่ 1 ทด 2 นะคะ 7 6 9 63 บวกกับที่ทด 2 เป็น 65 ใส่ 5 ทด 6 นะคะ ต่อไปนำ7คูณ 0 ได้ 0 บวกกับที่ทด 6 เป็น 6 นะคะ แล้วก็ 7คูณ 8 56 นั่นเอง คำตอบคือ 56,651 นะคะ ข้อที่ 5 นะคะ 3,250 คูณกับ 9 นะคะ เราก็เขียนมาเลย 0 ในหลักหน่วย 5 ในหลัก 10 2 ในหลักร้อย แล้วก็ 3 ในหลักพันนะคะ คูณกับ 9 1 หลัก 9 คูณ 0 ได้ 0 9 คูณ 5 ได้ 45 ใส่ 5 ทด 4 นะคะ 9 2 18 บวกกับที่ทด 4 เป็น 22 ใส่ 2 ทด 2 นะคะ 9 3 27 บวกกับที่ทด 2 เป็น 29 นะคะ คำตอบคือ 29,205 นั่นเองค่ะ 250 นะตรงนี้ 0 ตรงนี้ไม่มี 0 นะคะ ลบออก อันนี้ไม่เอา ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ 5 คูณอยู่กับ 8,422 นะคะ นำมาเขียนเลยแล้วคูณหลักหน่วยก่อนเลย 5 คูณ 2 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 นะคะ 5 คูณ 2 ได้ 10 บวกกับที่ทด 1 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 นะคะ 5 คูณ 4 ได้ 20 บวกกับที่ทด 1 เป็น 21 ใส่ 1 ทด 2 นะคะ 5 คูณ 8 ได้ 40 บวกกับที่ทด 2 เป็น 42 ตอบ 42,110 นั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 181 นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูนักเรียนดู 2 ข้อนะคะ แล้วที่เหลือนักเรียนทำเองเนาะมาดูนะคะ 1 ข้อที่ 1 นะคะ 3,327 คูณอยู่กับ 3 นะคะครูกวางก็ให้นักเรียนเขียน 3,327 มาก่อนเลย ตามด้วยเครื่องหมายคูณนะคะ คูณด้วย 3เวลาคูณเริ่มคูณจากหลักหน่วยก่อนเลยก็คือ 7 3 คูณ 7 ได้เท่าไหร่คะ ไปดูสูตรคูณสิ ได้ 21 ใช่ไหมคะ 21ทีนี้เราก็ต้องใส่ 1 ที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะ แล้วก็ 2 ตรงนี้เอาไปไหน เอาไปทดในหลักถัดไปคือหลัก 10 นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็นำ3คูณ2เป็น 6 ใช่ไหมคะ เอา 6 แล้วก็บวกกับที่ทดด้วยนะคะ บวกกับที่ทด 2 เป็น 8 เนาะ ก็ใส่ให้ตรงหลักนะคะ เวลาใส่คูณหลัก 10 ก็ใส่ให้ตรงหลัก 10 ต่อไปคูณในหลักร้อยนะคะ3คูณ3ได้ 9 นะคะ ก็ใส่ไปเลย ต่อไป3คูณ3ในหลักพันก็ได้เท่ากับ 9 ฉะนั้นคำตอบคือ 9,981 นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของข้อ 2 2,156 นะคะ เราก็ตั้งหลักให้ตรงแล้วก็เครื่องหมายคูณด้วย 8 นะคะเริ่มคูณจากหลักหน่วยก่อนเลยก็คือนำ8คูณ6ได้ 48 ใช่ไหมคะ 48 เวลาใส่เราต้องใส่ 8 นะคะ แล้ว 4 ตรงนี้ก็มาทดในหลักถัดไปก็คือหลัก 10 นั่นเองนะคะต่อไปนำ8คูณ5ได้ 40 นะคะ บวกกับที่ทด 4 เป็น 44 ใช่ไหมคะ44 เราก็นำ4มาใส่ในหลัก 10 แล้วก็ 4 ตัวหนึ่งไปทดในหลักถัดไปคือหลักร้อยนะคะ ต่อไปนำ8คูณ1ได้ 8 บวกกับที่ทด 4 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 ในหลักถัดไปต่อไปนำ8คูณ2ค่ะ ได้ 16 ใช่ไหมบวกกับที่ทด 1 ก็กลายเป็น 17 นะคะคำตอบคือ 17,248 นั่นเอง ยากไหมคะแบบนี้เวลานักเรียนทำนักเรียนไม่ต้องโยงเส้นแบบคุณครูนะคะคุณครูโยงเส้นให้เห็นเพราะว่าจะได้เห็นว่าไปคูณตรงไหนเวลานักเรียนทำก็คูณอย่าลืมเขียนทดมาให้คุณครูด้วยนะคะข้อที่เหลือทำเองนะคะข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 นะคะโอเค ในหน้า 181 นะคะ ต่อไปอย่าลืมส่งแบบฝึกหัดด้วยนะคะ เฉพาะในหน้า 181 โอเค คลิปนี้ครูกวางฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ